สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแป๋มคนโก้ค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาทำแกงเขียวหวานตีนไก่ใส่เลือดหมูนะคะ พี่น้องค่ะ ก่อนที่เราจะทำแกงเขียวหวานตีนไก่ใส่เลือดหมูนะคะ เราก็จะไปจ่ายตลาดกันก่อนนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ นะคะ มาดูกันนะคะว่าเราจะได้อะไรมาบ้างนะคะ ในการทำแกงเขียวหวานนะคะ นะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะไปหาตีนไก่ค่ะพี่น้องค่ะ ตีนไก่นะคะ เลือดหมูนะคะ หน่อไม้นะคะ อ่า เนื้อไก่นะคะ เราเอาเนื้อไก่มาด้วยนะคะ เอาตรงช่วงหน้าอกเขานะคะ เราก็เอาเนื้อไก่มาด้วยนะคะ ตีนไก่นะคะ เลือดหมูนะคะ อ่า เนื้อไก่ตรงช่วงอก หน่อไม้นะคะ มะเขือ พริกนะคะ มะพร้าวนะคะ กะทินะคะ กะทินะคะ ไม่ใช่แค่มะพร้าวนะคะ กะทิที่เรา อ่า อ่า คั้นเองหรือซื้อที่เขาคั้นเองที่เขาคั้นนั่นแหละนะคะ เอาหัวกับหางนะคะ บอกเขาว่าเราเอาแบบหัวและแบบหางนะคะ พี่น้องขานะคะ กะทินะคะ ถ้าแบบหัวก็จะเข้มข้นนะคะ แต่ถ้าแบบหางก็จะจางๆนิดนึงนะคะ พี่น้องขา แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ที่จะเอามาเป็น ส่วนผสมส่วนประกอบในการทำแกงเขียวหวานตีนไก่นี้ด้วยนะคะ ถ้าไม่มีนะคะ ก็ให้เราใช้น้ำตาลทรายได้นะคะ แล้วก็นะคะมีน้ำปลานะคะ เพิ่มรสนะคะ แล้วก็ถ้าจะเพิ่มความหอมขึ้นอีกนิดนึงก็เพื่อนบอกว่าให้ใช้กะปินะคะ พี่น้องคะเราก็หาซื้อกะปิมาด้วยนะคะ พี่น้องคะเพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ แล้วก็ตัวเอกก็คือพริกแกงเขียวหวานนั่นเองนะคะ พี่น้องคะงานนี้เราก็ไปหาพริกแกงเขียวหวานด้วยนะคะนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนประกอบทั้งหมดที่เราจะทำแกงเขียวหวานตีนไก่นะคะ ใส่เลือดหมูของเรานั่นเองนะคะ เราก็ไปหาซื้อของนะคะ แล้วก็มาเตรียมนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ มะเขือนะคะ ถ้าจะให้มะเขืออ่าไม่ดำนะคะ เราหั่นลูกหนึ่งสี่ชิ้น แล้วก็เอาไปแช่น้ำเกลือนะคะ ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะให้มะเขือของเรานะคะ ไม่ดำนะคะ อ่า นี่นะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ เราตั้งกระทะไว้เลยนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนเลยนะคะ แล้วก็เราเตรียมพริกแกงไปผัดกับ กะทิของเราหัวกะทิของเราได้เลยนะคะ เคี่ยวให้ได้ที่นะคะพี่น้องขาเคี่ยวกะทิกับพริกแกงเขียวหวานของเราให้เข้ากันนะคะ เคี่ยวไปพักนึงนะคะเราเคี่ยวไปพักนึงเคี่ยวไปเลยนะคะแล้วก็ ก็เตรียมเนื้อไก่ที่เราหั่นเป็นชิ้นนะคะจะชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยอะไรก็เตรียมไปเรียบร้อยเลยนะคะตามที่ท่านถนัดเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เอาเนื้ออกไก่ใส่เข้าไปนะคะผัดให้เข้ากันนะคะแล้วก็เพิ่มน้ำตาลมะพร้าวเข้าไปนะคะ ถ้าไม่มีน้ำตาลมะพร้าวอย่างที่บอกนะคะก็ให้ ใส่น้ำตาลทรายของเราไปได้เลยนะคะที่เรามีอยู่ประจำบ้านนี่แหละนะคะ นะคะแล้วก็เพิ่มรสชาติเข้าไปด้วยน้ำปลานะคะพี่น้องค่ะ เพิ่มรสชาติเข้าไปด้วยน้ำปลานะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะพี่น้องค่ะหลังจากนั้นนะคะ ก็ตามด้วยหน่อไม้ที่เราหั่นเป็นชิ้นนะคะอ่าตะกี้เราบอกลืมบอกไปนะคะที่เราไปตลาดเราต้องอย่าลืมหน่อไม้ด้วยนะคะเพราะว่าสาวแป๋มจะแกงเขียวหวานวันนี้ใส่หน่อไม้ด้วยนะคะ หั่นเป็นชิ้นสวยๆนะคะ นะเราก็เอาหน่อไม้ลงไปนะคะแล้วก็เอาตีนไก่ที่เราต้มแล้วก็ล้างไว้เรียบร้อยนะคะก็ใส่ลงในกระทะไปได้เลยแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะแล้วก็ปล่อยให้เดือดค่ะพี่น้องค่ะ เราก็ปล่อยให้เดือดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เลือดที่เราหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะมะเขือที่เราหั่นเป็นชิ้นแล้วก็พริกนะคะที่เราหั่นเป็น ซอยเป็นแว่นๆนะคะซอยให้ดูสวยงามนะคะเราเตรียมไว้นะคะ พอ หม้อเดือดนะคะพอหม้อเดือดเราก็เตรียมเอาใส่ลงไปได้เลยนะคะพี่น้องคะหม้อเราเดือดเราก็เตรียมนะคะทุกอย่างใส่ไปพร้อมกันได้เลยค่ะพี่น้องคะนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะเห็นไหมคะน่าทานไหม นะคะน่าทานไหมคะเห็นไหมคะมะเขือของเราก็ไม่ได้ดำนะคะ เลือดหมูของเราก็เป็นชิ้นพอดีคำนะคะพี่น้องคะหลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันค่ะพี่น้องคะทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็ปล่อยให้เดือดอีกระยะหนึ่งนะคะสักพักหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็ชิมดูได้เลยนะคะว่ารสชาติมันขาดอะไรไปบ้าง นะคะถ้าขาดอะไรไปเราก็เติมเข้าไปซะนะคะพี่น้องคะ เราก็เติมเข้าไปเลยนะคะ คนให้เข้ากันเห็นไหมคะพี่น้องคะ อ่า เราเราจะใส่อ่า ลืมบอกพี่น้องไปด้วยนะคะ เราใส่อ่า มะเขือพวงไปด้วยนะคะจะน่ารับประทานมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะเราก็จ่ายตลาดได้มะเขือพวงมาเช่นกันนะคะเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ นะคะ ทั้งเห็นแล้วก็น้ำลายไหลนะคะ พี่น้องคะ อร่อยแน่เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอหม้อเดือดเสร็จเรียบร้อยชิมรสเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่ใบโหระพาที่เราเตรียมไว้นะคะ พี่น้องใส่โหระพาลงไปนะคะ เราชิมได้เลยนะคะ คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ชิมรสชาติอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่น้องนะคะ ก็เป็นอันว่านะคะ เกือบจะเสร็จแล้วนะคะ พี่น้องคะ เกือบจะเสร็จแล้วนะคะนะคะ เกือบจะเสร็จแล้วนะคะ ไม่นานนะคะ ไม่นาน คนให้เข้ากันนิดนึงนะคะ ไม่ต้องให้โหระพาเราช้ำนะคะ เพราะไม่ต้องต้มต้มสุกมากนะคะ เราปล่อยไว้แบบนี้นะคะ สีสันเขาก็จะน่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ พี่น้องคะนะคะ อันนี้ก็คือเสร็จแกงเขียวหวานของเราไปเรียบร้อยนะคะ พี่น้องคะนะคะ ถ้าขาดเหลืออะไรเราก็เติมได้เลยนะคะ รสชาติขาดเค็มขาดหวานขาดมันยังไงเราก็เติมไปได้เลยนะคะ พี่น้องคะนะคะ ถ้าใครนะคะที่ทำนอกเหนือจากนี้ หรือว่าเห็นว่าเราสาวแปมทำไม่ถูก หรือว่าขาดตกบกพร่องอะไรไป หรือต้องเติมอะไรเพื่อความอร่อยเข้าไปอีกนะคะ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้สาวแปมได้เลยนะคะ อธิบายแล้วก็บอกมาได้เลยนะคะ คราวหน้าสาวแปมก็จะไปพัฒนาเพิ่มขึ้นให้อ่าอ่ามันมีรสชาติที่อร่อยขึ้นนะคะแกงเขียวหวานของเรานะคะ ก็จะทานกับขนมจีนก็ได้นะคะ หรือว่าทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยไม่ใช่เล่นนะคะ พี่น้องค่ะนะคะ แกงเขียวหวานของเราสำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ พี่น้องค่ะสำหรับวันนี้สาวแปมก็ขอลาไปก่อนนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย